ก็แล้วแต่ อยู่กับผมต้องรวยทุกคน ดีใจน้ำเด้อผู้เพิ่นได้ใส่ทองนั่นโอ้ย อยากซื้อทองมาใส่คือเพิ่นเด้ เออ นักสิบบาทบ่นักสิบบาทบ่เมื่อนี้เพิ่นซื้อทองมา พิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปัง อยากรวยต้องพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปัง อย่าลืมนะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรวยบางคนถามว่าอาจารย์คะถ้าหนูอยากรวยนิเคอีฟังนั้นบางคนอยากรวยนิเคอี บางคนอยากนิเคเช้านิเคบ่ายอยากรวยห้างเช้าห้างบ่ายอยากได้ฮานอยพิเศษสั่งล็อก จะทำอย่างไร จะทำอย่างไรเราบอกได้ชัดเจนครับ วันนี้ลาววงในของเราเนี่ย พาทุกท่านไปรวยได้พิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังพิมพ์แล้วรวย มีคนถามแม่ถ้าหนูอยากรวยหนูจะทำยังไง พิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังครับวันนี้วิเคราะห์โอ้ยเบาคือเนาะ เราจะวิเคราะห์ รัฐบาลลาวแต่สิ่งอื่นสิ่งใดจำได้ไหมงวดที่แล้ว รัฐบาลลาวจำได้ไหมงวดที่แล้วเนี่ยรัฐบาลลาว รัฐบาลลาวเขาให้อะไร รัฐบาลลาวงวดที่แล้วท่านดูนี่ เขาสั่งล็อกหกเจ็ดแปด มาเลยงวดที่แล้วมันออกอะไรแม่ อ่างวดที่แล้วรัฐบาลลาวออก หกสี่สี่หกแปดหกมาคู่เลย เห็นไหมอาจารย์บอกแล้วว่าเขาสั่งล็อกแปดเจ็ด แปด แปด เจ็ดหกมันมาเลยฉะนั้นวันนี้ ใครอยากรวย พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังอันนี้มาดูเปรียบเทียบ ลาวงวดวันที่ งานลาวงวดวันที่ยี่สิบนะ หน้าเพจอาจารย์บอกว่าเด่นอยู่แล้วใช่ไหมเออ ฉะนั้นงวดนี้ งวดที่แล้วเขาสั่งล็อกหกเจ็ดแปด นี่เราอยากให้ทุกคนได้เงินนะ แล้วก็หนึ่งกับสองแล้วก็สี่กับศูนย์ แล้วฟันสี่ เอ้ยฟันศูนย์ลูดสี่ งวดที่แล้วสี่กับศูนย์มันออกอะไรแม่มันออกสี่สี่ และหกแปด นี่คืองวดวันที่ยี่สิบ งวดนี้อะไรคะ จะเล่าให้ฟัง งวดนี้นะ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม เราคุยกับรัฐบาลลาวครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อสายไปที่ กองสลากลาว วันนี้กองสลากลาวอยากล็อกอย่างนี้ครับ เราคุยกับกองสลากลาว ล็อกอะไรแม่ ถ้าจะล็อกกองสลากเนี่ย ให้ล็อกตัวไหน แป๊บหนึ่ง เขาคุยกันกับเขาก่อนว่ามันสิล็อกตัวใดนี่ เพราะว่ารัฐบาลลาวมันมันให้ล็อกแล้วนี่ มันให้ล็อก มันให้ล็อกตัวใด เอาพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังเด้อ พิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังวันนี้ผมจะพาล็อกลาว เพราะว่าลาวเนี่ยเขาบอกว่าให้สั่งล็อกล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากล็อกลาวต้องล็อกกับเติ้ลตะวันมาสันบุยคือสมาธิหนึ่งแท้ เออ ฉะนั้น อยากรวยปังหิงต้องมาที่กับเติ้ลตะวันพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปัง อยากรวยมาเลย รัฐบาลลาวคุยกันแล้วเรียบร้อย งวดนี้ลาวเนี่ย ชัดเจนเลยนะ สอง สาม เออเขาบอกว่าสองสามหนึ่งนี่แป๊บหนึ่งเด้อ รัฐบาลลาวเดี๋ยวนะคุยกันก่อน สองสาม เนี่ยรัฐบาลลาวมันว่าอย่างนี้ โอ้ยมันสิแมนอยู่บ่เลยนี่ อุ้ย มันให้หนึ่งสองสามเฮ้ย รัฐบาล รัฐบาลลาวให้หนึ่งสองสาม รัฐบาลลาวสั่งล็อก หนึ่งสองสามมาเลยจ้า รัฐบาลลาวสั่งล็อกหนึ่งสองสามฉะนั้นถ้าดูจากชุดนี้รัฐบาลลาวเขาสั่งล็อกมา ความน่าจะเป็น มันสิมาตัวไหนล่ะแม่ เออฟังนะ รัฐบาลลาวมีความน่าจะเป็นวันนี้ เขาพูดชัดเจนเลยนะ สองกับสาม เขาให้สองสามหนึ่ง ล็อกบริษัท อ้าวไปดู และ มาได้คือสองสามหนึ่งคือหลักร้อยและหลักสิบ หลักร้อยและหลักสิบ ถูกไหม และหลักหน่วย หน่วยนะ หน่วยกับร้อยอยู่ตรงนี้ คือศูนย์กับเก้า และถ้าดูจากสมการที่คุยกัน ของเรา มันบอกชัดเจนเลยครับว่า ความน่าจะเป็นลาววันนี้ มันจะสั่งล็อกให้เรา เอาตัวไหนล่ะแม่ใจเย็น ถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าดูทั้งสิ้นทั้งมวล ทั้ง ทั้งหมด มันจะมาในส่วนนี้ครับ นั่นก็คือ ห้า ห้ามีโอกาสมา แต่สิ่งอื่นสิ่งใด เราต้องระมัดระวังในการใช้เพราะมันเด่น เออ ห้ากับหกมาเหมือนเดิมไหมแม่ ห้ากับหกมันเป็นเลขไหลนะ ห้ากับหกมันเป็นเลขไหลฉะนั้นลาว ลาวชัดเจนมากเลย แต่ เมื่อห้ากับหกมา ทุกท่านคะ ความน่าจะเป็นเนี่ย ตามนี้เลยครับ ห้ากับหกอยู่หลักหน่วย แต่เน้นนะสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งเนี่ย ชัดเจนเลย ชัดเจนนะสูตรที่หนึ่งคือ ศูนย์กับเก้ามีโอกาสมา โอกาสมาศูนย์กับเก้านี่มา วันนี้นะน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ไหม อ่าบอกไว้ก่อน น่าจะมีโอกาสมาล้านเปอร์เซ็นต์คือ ศูนย์กับเก้า ถ้าไปดูอีกมุมหนึ่ง ที่เขาจะล็อกพิมพ์เจ็ดแปดเก้าสุดปังครับ ที่จะล็อกอีกมุมหนึ่งคุยกันแล้วล่ะ เออ คุยกันแล้ว อีกมุม นั่นก็คือ ความน่าจะเป็น เป็นตัวไหนล่ะแม่ หก กับหนึ่งครับ มีโอกาสหกกับหนึ่ง แต่บางคนถามว่าวันนี้อาจารย์ล็อกลาวเป็นยังไงเอ้ยล็อกเป็นยังไงบ้างเอาอย่างนี้ ถ้าฉันดูจากตัวล็อกนะ ฉันดูจากตัวล็อกมาทั้งหมดทั้งสิ้นนี่อันนี้พูดกัน มาถามอะไรคะชุดล่าฮานอยวีนะคะรูดแปดไปเลย นี่ให้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา กี่นาทีเนี่ย ยี่สิบเก้านาทีฮานอยวี สองไอ้เจ็ดกับแปดฟันแปด ใครถามเมื่อกี้ ใครถาม ฮานอยวีฟันแปดรูดแปด อ่ะ ดูให้ดูก่อน แม่ดูฮานอยนี่สิ ฮานอยพิเศษแม่อ่ะฮานอยพิเศษแม่คืออะไร ฮานอยพิเศษวันนี้ บอกไว้ก่อนนะ เราบอกว่า ฮานอยพิเศษ เจ็ดกับแปด ฮานอยปกติ เจ็ดกับแปด แต่เราบอกชุดเดียวว่า ฮานอยพิเศษเรา ให้เจ็ดกับแปดเหมือนกัน เมื่อฮานอยเจ็ดกับแปดฮานอยพิเศษออกอะไรแม่ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อ ฮานอยพิเศษออก สี่เดี๋ยวดู ดูนะฮานอยพิเศษเรา อ่าฮานอยพิเศษดู ฮานอยพิเศษ ออกสี่หนึ่งสาม เจ็ดสองลูดไปเลย ลูดไปเลย อ่า เจ็ดกับแปด ให้ลูดเจ็ด มันออก สี่หนึ่งสามเจ็ดสอง ฮานอยฮานอยวี ห้ากับเจ็ดให้ซื้อตัวเจาะออกอะไรคะ ล่างออกห้าเก้าครับ บนออกศูนย์หนึ่งแปด และมาดูฮานอย วี พี เจ็ดกับแปดลูดแปด มันจะมาตัวไหน มันจะมาตัวไหนมาดูกันละรอลุ้นรอลุ้นแล้วใครอยากได้ลาวครับทีนี้ ใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี ลาววงใน ชุดนี้ นะใครจะเอาลาว วี ไอ พี วงในนะดู ลาว วี ไอ พี วงในให้เวลาวันนี้เนี่ย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไม่เกิน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีลาววงในจะลงครับ งวดที่แล้วออก วิ่งสี่ ฟันสี่ ฟันสี่สี่เม็ดเดียว ใครจะเอาให้เวลางวดที่แล้วเนี่ยลาววงในสายล็อกเนี่ย สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีมันออกอะไรครับแม่ หกสี่สี่แปดหกลาวรวยจุกครับแล้วใครจะเอางวดนี้ฟัง ผมเอาแค่ ใครจะเข้าห้องนะ ลาวนะ จากพันเก้าเก้าไม่เอา สามเก้าเก้าไม่เอา เอาแค่เก้าสิบเก้าบาทขอห้าคน ทำหนังสือ บทสวดมนต์จักรพรรดิ ใครจะร่วมบุญกับผมเก้าสิบเก้าบาทครับ รับห้าคน ฮานอยวีอะไรเจ็ดกับแปดฟันแปด รูดแปดไปเลยฮานอยวีนะ ผมสั่งล็อกแปด ฮานอยวี สั่งล็อกแปดลุ้นว่ามันจะมาไหม สำหรับฟังใครจะเข้าลาว ลาววงในครับ ลาววงในใครจะเข้าลาววงใน แบบนี้ ใครจะเข้าลาววงในตัวเดียวครับ ทำบุญเนี่ยแบบนี้ครับงวดวันที่ยี่สิบ ลง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ใครจะเข้าลาววงใน นะครับเก้าสิบเก้าบาททำหนังสือสวดมนต์กับผม ทัก inbox มาเลย ไม่โกหกเลขที่ออก หกสี่สี่แปดหก หกสี่สี่แปดหกแล้วตัวนี้เราก็มีสี่สี่นะ นี่เน้นสี่สี่เน้น สี่สี่ ฟันศูนย์แต่ให้ซื้อสี่สี่เห็นไหม ใครจะเข้ากลุ่มเก้าสิบเก้าบาททัก inbox เดี๋ยวไปรอดูฮานอยวีก่อน เออมันสิออกอย่างรายงานผลด้วยฮานอยวีออกผลด้วยค่ะฮานอยวีออกอะไรคะ ฮานอยวีให้อะไรคะแม่ ฮานอยวีให้เจ็ดกับแปดออกอะไรครับฮานอยวีออกแล้วครับฮานอยวีฮานอยวีออกอะไรคะ ฮานอยวีออกแปดสองรวยรูดแตกจุกรวยยกกลุ่ม อ้าวใครจะเข้ากลุ่มเร็วเห็นไหมบอกแล้วแปดรูดแปดฟันแปดรวย เจ็ดกับแปดนี่คือพูดตรงๆใครอยู่ในกลุ่มต้องไปฟัง ต้องไปฟังนะ ฮานอยวีมาแล้ววันนี้เรารวยสามนอยครับ ฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษก็รวยฮานอยวีก็รวย ใครจะรวยลาวไปกับผมตอนนี้ คุณไม่ต้องไปเชื่ออาจารย์อื่นหรอก ไม่ได้ดูถูก มันสู้หวยล็อกไม่ได้ไอ้หวยสูตรน่ะ จำไว้ ใครจะร่วมกลุ่มมาอาจารย์จะขออนุญาตไปล็อกในกลุ่มนะเจอกันนะสวัสดีเก้าสิบเก้าบาทห้าคนสุดท้าย ปิดรับ อีกสองนาทีผมขอรับห้าคนทัก inbox มา สวัสดีครับ เจอกันในกลุ่ม